นั่งฟัง ไม่รู้นะ ผมยังไม่รู้นะว่าคุณจะร้องเพลงอะไร แต่ผมกำลังรอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นเพลงอะไร ถ้างั้นเดี๋ยวให้สองคนลงไปเตรียมตัวด้านล่างก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพร้อมกับโชว์พิเศษจากซี-นุนิวครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะน้องกับการได้มาร่วมงานกับ Jim Thompson เป็นไงบ้างความรู้สึกเลย
ความรู้สึกเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมเพราะว่า Jim Thompson เป็นแบรนด์ที่แบบโหระดับโลกแล้วก็แบบว่าคนใส่กันเยอะมากแล้วก็เป็นแบบมีเอกลักษณ์นะฮะรู้สึกว่ามันเป็นมันมีลายอะไรที่โดดเด่นมันมีเอกลักษณ์มากแล้วก็ไม่คิดว่าได้มีโอกาส
อื
X
ม
เพราะว่า Jim Thompson ก็แบบมีหลายที่เลยครับผมแล้วมันยิ่งใหญ่มากสำหรับผม
อืมไม่นิวอ่ะลูก
ก็ เหมือนกันครับ ดีใจมากดีใจมากเลย
อืม
แล้วยิ่งแบบเราได้มีเหมือนชื่อไปอยู่บนเสื้อผ้าของทาง Jim Thompson อย่างเงี้ย ดีใจมากเลยครับ แล้วก็การร่วมงานครั้งนี้ทำให้หนูกับเฮียแบบได้ ได้ทำอะไรเยอะแยะเลย แบบได้ร่วมออกแบบได้แบบออกความคิดเห็นด้วย
อืม
สนุกมากเลยครับ
อืม
น่าจะเป็นครั้งแรกของหนูเลย ท
ใชี่
อืม
ได้แบบว่าคิดว่าจะเลือกสีไหนชอบแบบสไตล์แบบไหนกับทาง
่
Jim Thompson นะครับผมแล้วก็มี
ใช่ครับ
วี ที อาร์ ด้วยครับผมที่น่ารักแล้วก็แบบจริงๆผมจะบอกว่าไออันนี้มันคือความฝันแรกในชีวิตผมที่แบบว่าเหมือนเดินห้างอยู่แล้วเห็นหน้าเราอ่ะอยู่ในแบบช็อปเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วก็มี วี ทีอาร์ ขึ้น
อืม
แล้ว วี ที อาร์ ก็สวยมากครับน่ารักมาก cozy มาก
สวยมาก
แชร์ความสุขในวันที่เราได้แบบไปร่วมกันออกแบบหน่อยได้ไหมคะในการเลือกผ้าเลือกสีเลือกลายอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวันแรกเรียกว่าความเกร็ง
วันแรกกดดัน <laughs> กดดันและเกรง
<chuckles> เรียกว่าความเกร็งดีกว่าครับ เพราะว่าแบบ ผมก็ไม่เคยออกแบบเสื้อผ้านะ <chuckles> เพราะว่าไม่ได้จบด้านนี้มาด้วย
ทำได้แชร์ครับ
ใช่แล้วก็ไปเจอแบบผู้ใหญ่ของทาง Jim Thompson ก็ตื่นเต้นครับ แต่วันนั้นแบบเราไปทั้งหมด สาม วัน
อืม
ใช่ วันแรกเราก็ผมก็ไปดูแล้วก็ไปดูว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็วันที่สองเราก็เริ่มแบบ <tsk> เริ่มเลือกเริ่ม
อืม
ตัด เขาให้ลองตัดผ้าด้วย
อืม
ซึ่งรอดไหม
ครับ ก็เบี้ยวๆนิดนึง <chuckles> แต่ว่าใช้ <chuckles> ใช้ให้ใช้ทีมเขาดีกว่า <chuckles> เราก็มีหน้าที่ไปเอ่อออกเอ่อเรียกว่าออกแบบไปเลือก
ครั้งแรกที่ตัดกัน ใช่ครับ
อืม
สีเลือกลายเลือกดูเนื้อผ้าแล้วก็ดูแบบด้วย เพราะว่าก็จะมีทั้งเชิ้ตมีทั้งคอจีนมีขาทรงขาสั้น
อืม
แต่ที่สำคัญคือแบบผ้าคือใส่สบายทุกตัวเลย
อืม อืม
ใช่แล้วก็แบบเลือกกระเป๋าซึ่งแบบกระเป๋าเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับผมอันนี้แล้วก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าอยากมีกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็มีซี-นุนิวติดด้วยอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบว่า limited edition มากๆครับผมก็รู้สึกสนุกมากในวันที่คุยก็เปิดประสบการณ์เยอะมากครับเพราะว่าเราได้เห็นแบบเบื้องหลังในการแบบคุยอย่างเงี้ยเราเห็นผ้าเยอะมากซึ่งอ่าเราเลือกอันไหนเราก็แบบว่าก็ต้องคุยกับทางเขาว่าอันไหนที่แบบรู้สึกโอเคกับผ้าเนื้อผ้าแบบนี้สไตล์แบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ผมจริงๆก็ จะพยายามแบบสะท้อนถึงสไตล์ของเรามากที่สุดอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ใส่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกับซี-นุนิวแล้วก็กับ Jim Thompson ด้วย
อืมอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดพอลงมือทำแล้วจริงๆที่แบบคิด
สิ่งที่ยาก
แล้วคิดอีกว่าแบบนี้ดีไหมอะไร
สำหรับผมถ้าถ้าผมมาผมว่าเลือกครับ
อืม
เลือก
ขั้นตอนแรก
หลายอย่างเลยอ่ะทั้งเนื้อผ้าคือมันมีเป็นสิบเลยแล้วลายก็มีเยอะมากไหนจะเรื่องด้วยสีด้วยใช่คือผมเป็นคนแบบง่ายๆอ่ะอะไรก็ชอบอะครับ
อืม อืม
<laughs> ก็คือแบบไม่รู้จะเลือกอะไรดี
ง่ายๆแล้วก็ชอบ
อืม
ก็เลยต้องคิดหนักหน่อยครับและ
แต่เฮียสีสดมาเลย
เท่ครับผมผมชอบสีดำแดง
เออ อือหือ
ใช่ก็อย่างที่หนูบอกก็เป็นขั้นตอนแรกแหละเพราะว่าหัวเราจะฟุ้งเงี้ยเราก็คุยกับทางเขาว่าเออยังไงเราจะตบมายังไงให้มันแบบมีอะไรบ้างให้มันเข้ากันหรือว่า
อืม
mix and match กันได้เข้าอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าขั้นตอนแรกง่ายสุดแล้วก็ขั้นตอนสองก็เริ่มรุนแล้วว่ามันจะออกมาถูกใจไหมถ้าไม่ถูกใจก็คงแก้จุดหรือว่าต้องการเปลี่ยนตรงฟอนต์ตรงนี้ไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าพึงพอใจกับสิ่งที่ทำมา
อืม อืม อือหือ แสดงว่าถ้าเกิดมีเอ็กครั้งที่สองก็สบายเลยเพราะว่าผ่านครั้งแรกไปแล้ว
ถามคนนี้
พร้อมกับ
มันก็ไม่สบายหรอก
เลย
<chuckles> เพราะว่าครั้งที่สองก็ต้องแบบเป็นแบบ
เออ
ลองทำทำดู
ใหม่
อืม
ทำได้
ซึ่งแบบใหม่ก็ต้องเลือกใหม่
อืม
<laughs> ก็ยากเหมือนเดิม
ใช่
แต่ว่าอยากครับอยากทำอีก
อืมอย่างวันนี้ก็มีกิจกรรมเจอกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงคะเห็นบอกเห็นเห็นบอกบนเวทีว่าไม่ได้เจอนาน
ใช่ไม่ค่อยได้เจอเลยครับ
ก็นานอยู่ฮะเจอแบบเจอจะเจอหายๆเนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ช่วงนี้เหมือนช่วงเก็บตัวเลย
ตัว
เก็บตัวถ่าย <laughs> เก็บตัวทำ <laughs> ถ่ายซีรีส์ครับ
เก็บตัว
ถ่ายซีรีส์ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะกับแบรนด์เสื้อผ้า
ครับก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ โปรเจกต์ Jim Thompson x ZeeNuNew นะครับ ในคอลเลกชัน Two Hearts One Collection
อืม
ชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะเพิ่งคิดสดเมื่อกี้เลยครับ
มันก็เขินๆนะไม่พูด
สองใจ
สองหัวใจใน
ในหนึ่งเดียว
ในหนึ่งเดียว
เออ
<laughs> คิดสดเมื่อกี้บนเวที
หวานเนาะ
เมื่อวานเนาะ
มันน่า
หวานเนาะ
แอบคมนะครับ
ใครจะไปใส่ได้เนี่ยมันสองใจอ่ะ
เออ
เอา
เอาต้องใส่ครับต้องใส่
เออ
หมายถึงว่าคนอื่นก็ใส่ได้ไม่ใช่มีสองคนที่แบบใส่ได้ทุกคนต้องใส่
อืมเราได้ช็อปยังได้ได้เลือกคอลเลกชันของคอลเลกชันนี้ไปยัง
แล้วเรามีหมดอยู่แล้วครับผม
นี่
<laughs>
แสดงว่าจะมีโอกาสโพสต์ภาพให้เราได้เห็นกันเนาะ
ก็ตอนนี้ก็ลงกับทาง
ใช่ครับเดี๋ยว
Jim Thompson ไปด้วยครับผมก็มีวิดีโอมีรูปอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืมอ่ะแต่ต่อไปเนาะความหวานญี่ปุ่นมันยังไงดีคะ
ความหวานญี่ปุ่น
อืมไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะ
อืม
ความหวานญี่ปุ่นทำไมหวานใครบอกฮะมันหวานทุกมันจะหวานทุกที่ก็ไม่ได้นะฮะ
มีเธอสองคนมันก็ต้องหวานแล้วแหละ อืม
<laughs> ก็ไม่หวานนะหนาวครับ
อ
ไปทำงานครับผมแล้วก็ไปแฟนมีตด้วย
ื ม อือฮึ
อืม
เป็นไงคะกับแฟนมีตที่
ก็สนุกฮะสนุกมากเพราะว่าแฟนคลับที่ญี่ปุ่นน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบไปแบบญี่ปุ่นอยู่แล้วเงี้ยเจอแฟนคลับญี่ปุ่นด้วยแล้วก็การ
อืม
interact กันด้วยหรือว่าอาหารการกินที่อยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชิลมากแล้วช่วงนั้นที่เราไปคือแบบอากาศมันเสถียรอะไม่หนาวจนเกินไป
อืม
อืม
มันแบบแปดถึงสิบห้ากำลังดีครับ
อืมเป็นไงคะแฟนๆก็คือให้กำลังใจกันเต็ม
ใช่ก็มากกว่าที่คิดหนูก็ไปรอบสองด้วยจริงๆคิดในใจว่าหนูไม่ต้องมานะพักผ่อนอะไรเที่ยวๆ
อืม อืม
เออ
แล้วหนูไปให้กำลังใจเหรอ
ไปครับ ใช่
ไปเที่ยวหรือว่าไปให้กำลังใจ
พอไม่มีใครอยู่กับหนูไงทุกคนมาอยู่นี่
<laughs> คือวันนั้น
<laughs> หรอ
เออ
อย่างตอน Dreamcatcher in Tokyo อย่างงี้เฮียก็ม
อืม
แล้วมันคอนเสิร์ตอันนี้มันแฟนมีคนละสเกล
า อ้าววันนี้ก็แฟนมีตเรา ต่างกันยังไงก็ต้องไปอยู่แล
อ้
วอยากไปดูอยากไป
ืม
สองรอบสองรอบ
ดูครับ รอบแรกไม่ตื่นครับ
อืม
<laughs> รอบแรกเขาจัดบ่ายสอง
เออ
ให้ทายว่าผมตื่นกี่โมง
อ่า
ผมตื่นบ่ายสองครึ่ง <laughs> ก็คือเฮียเริ่มแล้วผมเพิ่งตื่น
เออ อืมเอาแต่ไม่เป็นไรมีหลายรอบ
เหมือนไม่ได้นอนไม่เคยนอนมาก่อน
ใช่แต่ไป
อืม
ก็ใช่
นู่นได้นอนฉ่ำเลยใช่ครับก็นอนแล้วก็ตื่นมารอบสอง
อืม อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืมโชว์
สนุกดีครับ อย่างบางเกมที่เฮียเล่นบนนั้นน่ะเราผมก็ไม่เคยเล่นนะเราก็รู้สึกว่าอยากลงไปเล่นเองด้วย
<laughs> จริง ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเล่นแบบนั้นเพราะเหมือนเขาเอออยากให้ลองเล่นมายากลฮะไม่ใช่
อืม อืม
หนู
ชิ้นเดียวสองชิ้นสามชิ้นอะไรเงี้ย
หนูก็ว้าวอยู่นะ
เฮียว้าวกว่าหนูอีก
<laughs> คนเล่นเนี่ยว้าวคนดูอีก
เออแล้วต้องทำแบบว่ามั่นใจอ่ะซึ่งเก่งมากฮะ <laughs> เป็นนักมายากล
อืมอืม อืม
อืม
จะมีไปอีกไหมคะพี่ซี
ปีนี้ก็น่าจะมีมีไปอีกฮะ
อืมอืมแล้วของ
เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นประเทศไหน
อืมอืมของรู้อ่ะลูก
โอ้ยของหนูเขาโปรเจกต์ยิ่งใหญ่อลังการมี
อืม
อ๋อ
คอนเสิร์ตทัวร์
ของผมรอทัวร์เลยครับ
ใช่
อืม
ใช
ซ้อมเก็บตัว
่
อืม
ก็ปีนี้เรียกว่า ฉ่ำๆแน่นอนแฟนต่างประเทศ
ฉ่ำ ฉ่ำ ฉ่ำเลยครับ
อืม
ฉ่ำทั้งซีรีส์ ฉ่ำทั้งคอนเสิร์ต ทัวร์คอนเสิร์ต
เออ
แล้วก็
ทำทั้งอีเวนต์
หนูต้องออกกำลังกายแล้วนะเดี๋ยวร่างกายหนูจะไม่ไหว
แต่อิเวนต์ช่วงนี้ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไร ฮะ
หนูต้องออกกำลังกายละ
เออ
อ้อ เดี๋ยว
อ่ะ
ถ้าจะเริ่มจะทัวร์ต้องเริ่มฟิต ๆ นิดหนึ่งแล้วครับ
อ่า
เพราะต้องไปเต้นเยอะ
ร่างกายต้องแข็งแรง
อืมอ่ะ
อืม
part ของเพลงมั่งน้องนิวล่าสุดเพลงเราก็คือขึ้นชาร์ตอันดับยี่สิบที่ประเทศจีน
อ๋อที่ปล่อย
อืม
คัฟเวอร์ ไปครับ ใช่ เหมือนเห็นแบบ เห็นแฟน ๆ อะแคปมาลงใน X เยอะมากเลยว่า
อืม
ที่ ที่จีนมีคนจีนเขาแบบเอาเพลงที่ เอาเพลงเฟิงเย่ที่ผมไปร้องไป คัฟเวอร์ เขาแบบเอาไปเต้นอะ เขาเรียกว่าเต้นแนวไหนก็ไม่รู้ เขาออกรำ ๆ
เออ
อ่
สวยๆอะ
ประกอบลีลา
า
ใช่อา
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ใช่สมมติ
โอเคประกอบประกอบอยู่แล้ว
<laughs> แต่เห็นนะ เห็นหลายคลิปมากเลยอะ ผมก็ดีใจนะ
อืม
ไม่คิดว่าจะมีคนจีนเอาไปแบบเอาไปเต้นเยอะขนาดนั้นครับ
อืม อุ๊ยพอลองแล้วได้อันดับชาร์ตขนาดนี้รอบหน้าต้องออกซิงเกิลที่เป็น part จีน
อ๋อ เดี๋ยวมีอยู่แล้วครับ
เออ
เราก็เป็น global แล้วนะตอนเนี้ยหลายที่มาก
Glo <chuckles> ไปทุกที่เลยครับ ไปทุกที่ที่จะไปได้
เออ
<chuckles> ก็ชอบร้องภาษาต่างประเทศ ร้องภาษาไหนได้ก็อยากจะร้องให้หมดเลยครับ
อ่า
พี่ซีไปด้วยไหมคะ
ถ้าผมภาษาไทยอังกฤษก็พอแล้วครับ <laughs> ยากนะทุกคนเวลาร้องแบบว่าภาษาแบบต่างถิ่นเรามันต้องใช้เวลาซ้อมเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้ก็นานทีก็ร้องได้ครับผมอ่าจริงๆที่ญี่ปุ่นมีคนรู้จักหนูเยอะมากเยอะแบบเขาร้องเพลงอ่ะแล้วก็ร้องภาษา
แต่แต่ของพี่ซีนี่คือ
อ้อ
ญี่ปุ่นอ่ะรู้สึกว่าเออเพราะว่าสิ่งที่รู้คือเขาไม่รู้จักเรา <laughs> เขารู้จักหนูในการนามศิลปินที่ร้องเพลงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเยอะ
อ่า
แต่มี เอามีช็อตหนึ่งเซอร์ไพรส์ เดินลงมาจากเครื่อง
แล้วสภาพ
ลงเครื่องมาแล้วจะเป็นทางไอ้นี่ใช่ไหมครับ
แล้วสภาพหนูเป็นไง
จะต่อจากเครื่องบินเข้ามา
ทางเข้าเกต
พอเข้า
อ่า
เปิดเข้าประตูมาปุ๊บ มีร้านแบบกาแฟอยู่ซ้ายมือเป็นคนญี่ปุ่น สองคน
อืม
เนี่ยแล้วหนูก็สลืมสลือเพิ่งแบบ
เอาเหมือนเกิน
เขาหันมา
นั่งเครื่องมาห้าชั่วโมงแล้วเหรอลืมเลย
แล้วสภาพ
อือฮะ
เดินขึ้นเครื่อง
ผมอะคือเพิ่งตื่น
เดินขึ้นบันไดเลื่อนข้างบนแล้วมองเขาก็มองหนู
อืมอืม อืม
คือสภาพกำลังอ่อม
แล้วก็ยังกรี๊ดกรี๊ดอ่ะ
เออ กำลังอ่อมยมเลยอะ แล้วเขาหันมามองแล้วคืออึ้ง
สามสี่คน
ผมก็ตกใจ อุ๊ย รู้จักด้วยเหรอ
ใช่
อืม
พี่พี่ซีล่าสุดซิงเกิลหกล้าน
ฮะ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
โอ้ก็เกรงใจแฟนคลับมากเขาก็สู้กันโหวตมากนะครับก็ขอบคุณมากที่โหวตให้เพราะว่าเป็น first single ของผมด้วยก็เห็นทุกคนเต็มที่แล้วไม่ต้องเสียใจเรารู้สึกดีใจครับทุกการโหวตเลยซึ่งวันนั้นเราอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเราแอบดูอยู่นะ
อืม
จนจนแบบว่าจนหมดเวลาเอออะไรเงี้ยก็เห็นทุกคนแบบ
อืม
รหัสแดงนู่นนี่นั่นเต็มโหวตใครมีแอคมาช่วยหน่อยอ่าคนนี้อยากสมทบทุนให้คือคือน่ารักมากครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมที่แบบว่าช่วยสนับสนุนนะครับผมจริงๆเห็นแบบจะมา
<chuckles> อืม
stream ใน YouTube ต่ออะไรเงี้ยก็เห็นปั่นวิวกันแบบน่ารักมากก็ขอบคุณที่ช่วยช่วยทำให้แบบว่าเราแบบว่ามาโหวตให้เราแล้วก็ทำให้เพลงเราแบบว่ารู้จักมากขึ้นแล้วก็รู้จักผมมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จริงๆก็มีแผนวางซิงเกิลสองแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าว่า
อ่า
จะเป็นวันไหนจะปล่อยเมื่อไหร่ ซึ่ง
เร็วๆนี้
พ่อแม่หนูซิงเกิลสอง
มันมีหลายเพลงแล้วเกินหนูไม่รู้เพลงไหนแล้วเนี่ย
เออหลายเพลงอ่ะ หนูก็หลายเพลงแล้วตอนนี้ก็งงแต่ก็นั่นแหละ
อ่า เรียกว่าที่ญี่ปุ่นนี่คือมีหลาย moment มากเลย
วกมาได้ด้วย
อืมหลาย moment มากเลยมีคนแซวเรื่องอะไรอะโซฟาเหลืองอะไรก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเอ่ย
อะไร moment
สุ
โซฟาเหลือง
โซฟาอันนั้นเมื่อก่อนไปนี่ครับ
อ่ะแล้วยังไงอะคะ
ก็ไม่ยังไงนะ
บ้านใครก็มีโซฟาเหลือง
ว่าหนูอาจจะมีโซฟาเหลืองก็ได้ใครจะรู้ครับ
อ่า
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นเอา
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะซีรีส์
ครับ
ยังไงดีคะเมื่อไหร่ดี
เมษาแน่นอนครับผม
อืม
แต่ก็คิดว่าน่าจะช่วงปลายๆแล้วมั้ง
เดือนหน้าแล้วนี่
เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ปลายเดือนหน้า
อืมตอนตอนนี้ถ่ายหนัก
วันไหนเหมือนกัน ช่องช่อง ว่าไง
ช่องวันช่องวัน
สองวัน
ช่องวัน
มันพูดได้ไหมนะ
ถูกแล้วบอกได้แล้ว
ช่องวันบอกได้แล้วประกาศแล้ว
เออ
บอกไปแล้วนี่ช่องวันกับทาง
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
เออ
ไอชีไ
อ๋อหมายถึงว่า
เอ
ง
อ
ช่องวันรู้ไหมครับวันไหนอยากรู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหน
เมษาเมษาเมษาเม
เราก็ยังไม่รู้เรารู้แค่ไม่
ใช่
ษา
ทราบ
ใช่แต่เมษาครับผมก็
เออเป็นไงเข้มข้นขนาดไหนแล้วตอนนี้ถ่ายทำมันใกล้จะถึงแบบ on air แล้ววะเนาะ
โหตื่นเต้นมากหลายหลายคนบอกว่าทุกคนรอเราก็รอเหมือนกันฮะก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางทีมงานแล้วเราตั้งใจมาก
อืม
แล้วก็ใช้เอ่อใช้เงินในการสร้างเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะได้กำไรกลับมาไหมนะฮะตามที่พี่อ๊อฟบอกนะครับผมก็สนุกมากครับผมรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่แบบเยอะมากได้เรียนวิชากับแบบโอ้โหนักแสดงหลายคนมากๆครับผมแล้วก็
อืม
ภาพสวยมาก อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเขาแบบเซตห้องใหม่ หรือว่าบางซีนที่ต้องแบบสร้างอะไรใหม่ๆ แล้วก็มี ซี จี ด้วยผสมด้วย หรือว่าการถ่ายมุมที่มันมีแบบมุมแปลกๆมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับผมซึ่ง
อืม
ก็อยากให้น้องนิวช่วยบอกแฟนให้ support สักหน่อยลูก
ซึ่ง บอกให้หนู
อ่ะ
ดูนี้เลยเหรอครับ
support
สุดท้ายแล้ว support หน่อย
support
เออ
ซีนุนิวหน่อยได้ไหมครับ
เออเออ
ต้องไปครับด้วย support คำว่าเคียงเธอหน่อยได้ไหมครับ
เออเออ
support Jim Thompson หน่อยได้ไหมฮะ
อ่า
โอเค
อยากอยากฟังพี่ซี
เป็นฮะ
ไม้หมดเลย
ปิดท้ายด้วยอ่ะอยากฟังพี่ซี support ด้วยอ่ะ
support ผมด้วยนะครับ
<laughs>
เอ้า
ขอ
ง่ายๆอย่างนี้
ผมผิดเหรอ
inner เดียวกันขอ
เลยเหรอ
inner เดียวกัน
inner เขาต้องใส่ inner อะไรหนูเวลาหนูใส่ inner
แบบลากยาวๆไงพี่ซี
อ้าวหนูทำไปแล้วเมื่อกี้ย่า
support ซี-นุนิวหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยไม่ใช่ไม่
ไม่อยากดูเลย
ไม่ได้ทำนะ
ผมเปล่าอันนี้ที่อีกร่างหนึ่งของผมนะฉันเปล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
insert ก่อนค่ะ insert ก่อนค่ะอ่ะพี่ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนละกันโอเคค่ะโอเคโอเคแล้วนะคะ
หันเลยจ้า โอเคจ้าขอบคุณครับผม
ขอวิดีโอนะคะขอวิดีโอนะคะ